สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะถ่ายการเดินทางนะครับ กลับบ้านนะครับ ที่ยาวนานที่สุดนะครับ ก็คือสิกลับบ้านไปต่างจังหวัดนะครับ เดินทางจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ เพื่อที่จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โดยใช้เส้นทางนะครับ 345 นะครับ ครับ ตอนนี้เฮาก็ยังมาถึงบนสะพานนะครับ ปทุมธานี 2 นะครับ เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปยังฝั่งรังสิตนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ของวันศุกร์นะครับ ผมจะเดินทางกลับต่างจังหวัดครับ มื้อนี้วันศุกร์นะครับ รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามื้อที่ผมเดินทางนะครับ ก็เป็นวันหยุด 3 วันนะครับ คิดว่าประชากรนะครับ หรือประชาชนนะครับ อาจจะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปต่างจังหวัดค่อนข้างจะหลายนะครับ เฮามาเบิ่งบรรยากาศถนนกันเลยนะครับ ว่ามื้อนี้รถบนท้องถนนนะครับ ที่สิกลับต่างจังหวัด มุ่งหน้าสู่ถนนมิตรภาพนะครับ ว่าการจราจรนะครับ สิหนาแน่นเท่าใดนะครับ ตอนนี้ผมยังบ่ทันได้รู้นะครับว่าสภาพการจราจรสิติดบ่นะครับ จากที่ออกมานะครับ จากที่พักนะครับ ก็วิ่งได้ด้วยความเร็ว 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้รถก็กำลังเริ่มชะลอตัวนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปยังรังสิตนะครับ สิไปรังสิต ต่อจากถนน 345 ก็คือถนน 346 นะครับ อันนี้อยู่หน้าตลาดนะครับ รถก็กำลังเยอะนะครับ แต่ก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับ ท้องก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆก็กำลังมืดนะครับ กำลังมา น่าจะฝนตกครับวันนี้ เบิ่งจากสภาพอากาศแล้วนะครับ บ่น่าจะรอดนะครับ จาก GPS นะครับ ผมเบิ่ง GPS ก็สิถึงบ้านก็จะประมาณตี 2 ตี 3 นะครับ ปกติผมกลับต่างจังหวัดนะครับ ผมก็สิพักประมาณสองสามเทื่อนะครับ คันเหนื่อยก็นอน นอนต่อ แล้วก็ตื่นแล้วก็ไปต่อนะครับ ฮอดตอนไหนก็ซ่างมันนะครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ขับต่างจังหวัดนะครับ ก็ถ้าเมื่อย ถ้าง่วงนอนนะครับ ก็จอดพักนะครับ ส่วยหน้าส่วยตานะครับ ค่อยเดินทางไปต่อนะครับ ครับ ตอนนี้รถก็กำลังฝั่งขาเข้านะครับ ขาเข้านนทบุรีก็รถฝั่งขวาก็เริ่มเยอะนะครับ เนื่องจากเส้น 35 ฝั่งนี้จะมีไฟแดงนะครับ ไฟแดงประมาณ 3-4 หม่องนะครับ ก่อนจะถึงรังสิตนะครับ ไฟหม่องแดงก็สิทำให้การจราจรติดขัดบ้างนะครับ น่าจะช่วงผมออกมาน่าจะช่วงโรงงานเลิกงานพอดีนะครับ รถก็เลยหลายนะครับ เพราะว่าคนเลิกงานก็สิธรรมดาครับ 6 โมงแลง 6 โมงครึ่งประมาณนี้ครับ รถสิหลาย ข้างบนนะครับเป็นเส้นทางด่วนนะครับ ด่วนจากเส้นปากเกร็ดนะครับ ปากเกร็ดออกไปข้างบนนะครับ ครับ รถเริ่มชะลอตัวแล้วครับ รถเริ่มย้ายแล้วครับ ผมเปิดดู GPS นะครับ โห แดงเลยครับ สงสัยสิติดตรงนี้ยาวนะครับ จากตรงนี้ไปหาเส้น 346 ไปหารังสิตน่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตอนกลางวันนะครับ 6 โมงกว่าจนถึงตอนนี้เกือบทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ยังติดแอกอยู่หม่องเก่านะครับ ตอนนี้ข้างบนนะครับ เป็นรถไฟฟ้ารังสิตนะครับ นี่ใกล้จะถึงรังสิตแล้วครับ เหลือประมาณ 2 กิโลนะครับ จะถึงเส้นหน้าดอนเมืองนะครับ เส้นที่เป็นถนนมิตรภาพนะครับ ตอนนี้ผมมาติดอยู่นี่ก็ประมาณ 20-30 นาทีได้นะครับ ก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวนะครับ ก็บ่ถือว่าหยุดนิ่งนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ นะครับ เบิ่งจากสภาพอากาศนะครับ บ่น่าเหลือนะครับ ฟ้าร้อง มืดมาแล้วครับ อ๋อ รถเยอะเลยครับ เส้นตรงไปนี่ก็สิไปฟิวเจอร์รังสิตนะครับ ข้ามไปนครนายกนะครับ หรือจะไปเข้าในกรุงเทพนะครับ ถ้าออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายก็สิไปนวนครนะครับ นวนครออกไปวังน้อย วังน้อยแล้วก็ไปสระบุรี สระบุรี แก่งคอยนะครับ ครับ สำหรับผมนะครับ ก็จะเดินทางไปยังอำเภอห้วยเม็กนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอห้วยเม็กนะครับ จะติดเขตรอยต่อระหว่างอำเภอกระนวนนะครับ <coughs> อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นอำเภอที่ติดเขตนะครับ ติดเขตกับอำเภอกระนวนนะครับ <coughs> เป็นตะเข็บรอยต่อระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จากที่ผมเดินทางก็สิใช้เวลาประมาณ 7 ถึง 8 ชั่วโมงนะครับ ระยะทางก็จะประมาณ 500 กว่าโลนะครับ 500 นิดๆ นะครับ ส่วนมากนะครับ ผมเดินทางก็สิเลิกงานนะครับ เลิกงานก็สิประมาณ 5-6 โมงแลงนะครับ ส่วนสิได้ออกมาก็ถึงประมาณเกือบทุ่มนะครับ ออกมา คันเฮาออกมาก่อนประมาณจักบ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ รถสิบ่ติดนะครับ มันสิมาติดตรงนี้นะครับ เห็นโรงแรมนะครับ รังสิต <coughs> ในการเดินทางนะครับ ผมก็สิใช้ถนน 345 นะครับ 345 ออกมาเส้นฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ออกมารังสิตนะครับ รังสิต พอถึงรังสิตนะก็ออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายส่วนมากผมสิบ่เข้าเส้นหลักนะครับ ผมสิออกคู่ขนานนะครับ คู่ขนานไปจนถึงพวกมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แถวธรรมศาสตร์ผมบ่ค่อยเบี่ยงเข้าเส้นหลักนะครับ พอถึงเส้นหลักนะครับ ก็สิไปถึงวังน้อยนะครับ วังน้อยก็สิ ส่วนมากก็สิติดประมาณ ก็เลี้ยวขวานะครับ แถวมหาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ พอช่วงวังน้อยนะครับ วังน้อยก็สิติด แล้วก็ไปถึงสระบุรีก็สิเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาแล้วก็สิออกไปสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิเลยโรบินสันไปนะครับ แล้วสิมีปั๊มน้ำมันนะครับ ผมชอบสิไปจอดแวะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิไปจอดแวะหม่องนั้นนะครับ ประมาณออกจากโขงก็สิประมาณ 100 กิโล 100 นิดๆ นะครับ พอจอดเสร็จนะครับ ล้างหน้าล้างตานะครับ ก็สิยิงยาวเลยครับ ยิงยาวก็สิขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาตรงหินกองนะครับ ครับ ตอนนี้ได้ออกมาจากถนน 345 นะครับ ติดเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็มาวิ่งถนนมิตรภาพนะครับ ผมว่าเบี่ยงซ้ายนะครับ เบี่ยงซ้ายคู่ขนานนะครับ พอถึงมหาลัยธรรมศาสตร์ผมก็ออกขวามาเลยครับ ออกขวามาแล้วก็วิ่งเลยครับ วิ่งได้เลยครับ ก็ถือว่าสภาพจราจรก็บ่ถือว่าติดนะครับ แต่มีรถเยอะนะครับ คล้ายๆ ว่าปกติก็วันศุกร์ก็คนก็เดินทางกลับต่างจังหวัดก็เยอะนะครับ ก็ช่วงมื้อที่ผมกลับวันศุกร์นะครับ ก็เป็นมีวันหยุดนะครับ วันหยุดประมาณ 3 มื้อนะครับ วันจันทร์นะครับ ครับ ตอนนี้ก็สิถึงวังน้อยแล้วครับ ถึงวังน้อย ตอนนี้ฝนบ่ทันตกครับเนี่ย ถึงอำเภอวังน้อยนะครับ จังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ รถก็เริ่มเยอะแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สิขับรถไปนำ ถ่ายไปนำ ให้แฟนถ่ายไปนำนะครับ เพราะว่ากลับกันสองคนนะครับ ก็จะมีตัดต่อ น่าจะเป็นช่วงๆ จังหวัดรอยต่อระหว่างอำเภอนั้นอำเภอนี้นะครับ ก็สิบ่ได้ถ่ายทำตลอดนะครับ เพราะว่าก็สิตัดเป็นช่วงๆ มาให้ FC ให้เบิ่งนะครับ ว่าการจราจร เดินทางจากนนทบุรีถึงห้วยเม็กกาฬสินธุ์นะ จราจรเป็นจั่งใดนะครับ ก็จะมีช่วงระหว่างเข้าสู่เขตนั่นเขตนี้นะครับ ก็จะถ่ายป้ายถ่ายหยังให้ได้ชมกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงวังน้อยนะครับ วังน้อย แล้วก็สระบุรีนะครับ สระบุรี ตอนนี้จราจรรถก็หลายนะครับ ก็จะไปผ่านลำตะคองนะครับ เขื่อนลำตะคองนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงเขตปากช่องแล้วนะครับ รถก็วิ่งได้ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือก็มีสลับหยุดนิ่งกัน ก็บางพื้นที่นะครับ รถหลายนะครับ ผ่านวังน้อยนะ เมื่อกี้ฝนก็ตกหนักเลยครับ วังน้อยสระบุรีเมื่อกี้นี่ ตกแฮงคักเลยครับ ใครอยู่บ่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ จะมีการก่อสร้างนะครับ นำข้างไหล่ทางนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ยินดีเข้าสู่จังหวัดอำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้จะเป็นมีการขายพวกผลไม้รากไม้นะครับ ผมก็ชอบแวะซื้อนะครับ แวะซื้อพวกของฝากนะครับ ฝั่งทางนะครับ มีพวกบักเขียบ บักส้มเขียวหวาน บักครับ นี่ครับ ขายผลไม้ ก็มีขายผลไม้ก็จอดซื้อกันนะครับ เป็นของฝากของต้อนจากกรุงเทพฯเมือบ้านเฮานะครับ แถวนี้เป็นกลางดงนะครับ กลางดง รถก็หลายนะครับ เดี๋ยวก็สิฮอด มีป้ายเขตจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้เขตนครราชสีมา แถววังน้ำเขียว แถวโซนสิขึ้นเขานะครับ ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เมืองย่าโมนะครับผม รถก็หนาแน่น ก็ถือว่ามิตรภาพเต็มถนนเลยนะครับ นึกว่ามันเทศกาลครับ หยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ครับผม หลังจากผ่านกลางดงมานะครับ ก็ตรงนี้ก็สิเป็นถนน ก่อนสิไปฮอดเขื่อนลำตะคองนะครับ จราจรก็สามารถวิ่งได้นะครับ วิ่งได้ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้สบายๆนะครับ อันนี้ก็ถึงแบบผมถึงประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ตรงนี้ใช้เวลารถติดจาก 345 มารังสิตนะ เกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ มื้อนี้ถือว่าใช้เวลาหลายนะครับ ในการกลับบ้าน คิดว่าน่าจะ 8-9 ชั่วโมงนะครับ ปกติประมาณ 7 ชั่วโมง รวมพักรวมนอนแล้วครับ มาผมจะไปจอดนอนอยู่ประมาณแถวออกนครราชสีมานะครับ มีปั๊มแถวออกสายนครราชสีมา ก็สิประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง พอรู้สึกโอเคก็ค่อยไปต่อนะครับ ช่วงสิลำตะคองนะครับ รถก็เริ่มหลาย น่าจะวิ่งได้สามเลนนะครับ ตรงนี้ มีการ ครับผม เห็นสะพานแล้วครับ สะพานที่เป็นคู่ขนานนะครับ ยกระดับนะครับ บนเขา สะพานข้างบนก็มีเปิดให้ใช้บริการฟรีนะครับ นำพวกเทศกาลนะครับ เป็นช่วงเทศกาลนะครับ จะเป็นปีใหม่สงกรานต์นะครับ ก็ขึ้นใช้บริการฟรีนะครับ ชมวิวครับ ชมวิวความสวยงามของเขื่อนลำตะคองนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเขื่อนลำตะคองแล้วครับ ในอาณาเขตของเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ข้างบนก็เป็นสะพานนะครับ สะพานที่ยกระดับนะครับ ที่เป็นทางคู่ขนานนะครับ จะกับข้างบนกับข้างล่างนะครับ ยิ่งยาวไปนะครับ น่าจะไปลงโคราชนะครับ ผมก็บ่เคยขึ้นจักเทื่อนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมถ้าเทศกาลนะครับ ผมก็สิบ่ได้มาเส้นลำตะคองจักเทื่อนะครับ ส่วนมากผมจะไปเส้นลำนารายณ์นะครับ เมือบ้านนะครับ เป็นเลนลำนารายณ์ครับ ไปฮอดสระบุรีออกซ้ายนะครับ แล้วก็ออกซ้ายก็ไปเลี้ยวลำนารายณ์นะครับ ลำนารายณ์ก็ออกลพบุรีนะครับ อำเภอเทพสถิตนะครับ เทพสถิตจะขึ้นข้ามเขาครับ ข้ามเขาก็ไปลงอำเภอแถวหนองบัวระเวนะครับ หรือจะไปลงด่านขุนทดนะครับ ของนครราชสีมานะครับ ก็ยิงเข้าไปเจ้าชัยภูมินะครับ ชัยภูมิก็สิออกไปแก่งค้อนะครับ ไปฮอดแก่งค้อผมจะออกช่องสามหมอครับผม ช่องสามหมอ เฮาก็ออกไปมัญจาคีรีนะครับ ออกไปหนองเรือ แล้วก็ไปขอนแก่น หรือจะไปแก่งค้อ แล้วก็ออกไปบ้านแท่นนะครับ หนองเรือ แล้วก็ออกไปขอนแก่นได้คือกันนะครับ ก็ใช้เวลา รถบ่ติดนะครับ ผมกลับหม่องเทศกาลเมษาที่ผ่านมานะครับ ก็บ่มีรถเลยเด้อครับ นึกว่าบ่แม่นเทศกาล เห็นพวกหมู่พวกที่กลับต่างจังหวัดเฮานะ มาเส้นลำตะคองเห็นบ่นกันนะครับ ติดบัก 10 กว่าชั่วโมงก็บ่ฮอดบ้านนะครับ ติดลำตะคอง ติดอุบัติเหตุรถชนกันแหน่ ประมาณนี้ครับ ก็ติดไฟแดงนะครับ เพราะไฟแดงค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้เวลานาน ทำใจเหนื่อย คันรถที่เป็นเกียร์กระปุกเฮานะครับ โอ้ รถติดนี่ ปวดขานะครับ ทั้งเหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก เหยียบคันเร่ง ดีรถผมมันเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ สบายสบายครับ
พ่อทำอะไร พ่อทำอะไร
ตอนนี้ผมก็ <coughs> ลงจากลำตะคองมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมก็ถ่ายให้ FC ได้เบิ่งนะครับ เรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าขับรถคนเดียวนะครับ ก็เห็นป้ายเห็นหยังก็ได้ถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าฮอดก่อนสิถึงนครราชสีมานะครับ ก็สิมีทางเบี่ยงซ้ายนะครับ เพื่อไปขอนแก่นนะครับ เฮาก็เบิ่งป้ายดีๆ นะครับ ก็จะออกซ้ายเพื่อสิไป ที่มีป้ายบอกว่าขอนแก่นนะครับ อุดรธานีนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังสิเลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะกำลังสิถึงเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าเราใช้เวลาในการเดินทางอะหลาย รถติด ผมว่าออกซ้ายไปผมก็จะหาจอดนอนนะครับ จอดนอนประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าบ่ไหวแล้วครับ ท่ามื่นบ่ขึ้นแล้วครับ บ่ได้นอน ไปเฮ็ดงานแล้วก็เลิกงานมาแล้วก็ขับรถกลับบ้านเลย ครับ มาถึงโคราชก็รถก็ยังหลายนะครับ รถก็ ตอนแรกผมก็นึกว่าบ่มีรถนะครับ บ่มีคนกลับบ้านกลับช่อง ก็บ่น่าเชื่อนะครับ คนกลับบ้านหลาย จากที่แวะเข้าปั๊มก่อนหน้าบ่ได้ถ่ายมาให้ชมนะครับ แถวหินกองนะครับ สระบุรี เข้า ปตท. นะครับ โอ้ แทบบ่มีหม่องจอดนะครับ รถก็ คนประชาชนก็จอดกันเต็มเลยครับ ขนาดพื้นที่ปั๊มน้ำมันก็บักกว้างขวาง ก็จอดเต็มจนบ่มีหม่องจอดเลยครับ ต้องวนอ้อมหาหม่องจอดนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็หลังจากเข้าห้องน้ำห้องในเสร็จนอนตื่นขึ้นฮูเมียนะครับ ก็เดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถึงอำเภอเมืองพลนะครับ เมืองพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ เวลาก็สิอยู่ที่ประมาณตี 2 นะครับ เมื่อกี้นอนไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงหนึ่งนอนอยู่เที่ยงคืน ตื่นมาเกือบตี 1 นะครับ ตี 1 แล้วก็เลยเดินทางต่อนะครับ ว่าเส้นที่จากนครราชสีมานะครับ ไปกลับบ้านนะครับ กลับนนทบุรี นครราชสีมาก็เคิ่งทางพอดีนะครับ ประมาณ 200 กว่าโลนะครับ ได้พักรถนะครับ ดีที่ฝนตกนะครับ รถก็เลยบ่ฮ้อนเท่าใดนะครับ ก็เลยบ่ได้จอดโดนนะครับ เพราะว่ารถก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าจากกรุงเทพฯนะครับ ถึงกาฬสินธุ์นะครับ ประมาณบ่ถึง 5 6 โล 6 โล ตอนนี้ก็ถึงอำเภอเมืองพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนี้ก็ขายหม่ำกันหลายนะครับ ซื้อของฝากไปฝากพี่ฝากน้องได้นะครับ น่าจะขาย 24 ชั่วโมงนะครับ ผมก็คันว่างรถบ่หลาย ผมก็จับมือถือขึ้นมาถ่ายนะครับ ถ่ายบรรยากาศรถนะครับ ให้เบิ่ง ก็เพิ่งทำเป็นคลิปแรกนะครับ ว่าเดินทางระยะไกลนะครับ ถ่ายคลิปให้ FC หรือคนที่สนใจนะครับ เพื่อศึกษาเส้นทางที่บ่เคยไปนะครับ ว่ามันไกลส่ำใด มันเป็นจั่งใดนะครับ คันยามมื้อเว็นก็สิไคนะครับ อันนี้ผมกลับกลางคืนก็เลย ภาพก็เลยมีความ บ่สมูทปานใดนะครับ เทิงสั่นเทิงหยังบ้างก็ขอโทษขออภัยนะครับ ตอนนี้จากอำเภอเมืองพลนะครับ อำเภอเมืองพลมาก็สิเป็นอำเภอบ้านไผ่นะครับ ห่างกันประมาณ 20 โลนะครับ บ้านไผ่แล้วก็สิไป ก่อนถึงบ้านไผ่ก็สิอำเภอศิลานะครับ โนนศิลาครับ ศิลาแล้วก็อำเภอบ้านไผ่ แล้วก็บ้านแฮดนะครับ บ้านแฮดแล้วก็ไปขอนแก่นนะครับ ก่อนถึงขอนแก่นก็สิผ่านท่าพระก่อนนะครับ ท่าพระก็สิ ครับ ตอนนี้ผมก็สิถึงในตัวอำเภอเมือง หรือตัวอำเภอของอำเภอบ้านไผ่นะ อำเภอบ้านไผ่ก็เจริญนะครับ เมืองพลก็เจริญครับ ว่าถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่มีความเจริญนะครับ อำเภอเมืองพล แล้วก็มีบ้านไผ่นะครับ ครับ ช่วงนี้สิเป็นไฟแดงค่อนข้างหลายนะครับ เพื่อสิฮอดท่าพระนะครับ เห็นเพิ่มไฟแดงมาสองสามไฟนะครับ ตรงโรงพยาบาลสิรินธรก็เพิ่มไฟแดงมาอีกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เขียนป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ โอ้ ใกล้ฮอดบ้านแล้วครับ อีกประมาณจัก 70 โลครับ ก็ถึงบ้านนะครับ พอผมข้ามแม่น้ำชีมานะครับ ผมจะออกซ้ายนะครับ เพื่อที่จะทางรอบเมืองนะครับ ในเมืองสิไปเส้นทางมหาสารคามนะครับ ออกไปกาฬสินธุ์นะครับ ผมจะบ่ได้เข้าผ่าในเมืองขอนแก่นนะครับ ตอนนี้สภาพจราจรนะครับ ก็บ่มีรถปานใดนะครับ เพราะว่าใกล้ฮอดบ้านเฮาแล้ว ก็ออกซ้ายมานะครับ จะเป็นถนนรอบเมือง สะพานเส้นนี้ สะพานกลับรถนี่ก็เพิ่ง น่าจะจำบ่ผิด น่าจะสร้างเสร็จประมาณ 2 3 4 ปีประมาณนี้ครับ ตรงนี้ครับ อันตรงไปเข้าในเมืองนะครับ อันนี้เฮาก็ออกมารอบเมืองนะครับ ออกเมืองก็สิออกไปเส้นที่จะไปวัดหนองแวงนะครับ แถวบึงแก่นนครนะครับ เส้นนี้ครับ เฮาเข้าข้าม สังเกตง่ายๆ แค่เฮามาจากสี่แยก ห้าแยกท่าพระนะครับ ทางไปโกสุมพิสัยนะครับ ออกมาประมาณจัก 3 กิโลนะครับ ข้ามแม่น้ำชีก็ออกซ้ายมา ก็จะมีทางเรียกว่าทางรอบเมืองนะครับ ก็ออกมาเลยครับ <coughs> พอมาขึ้นมาก็ตรงนี้ก็เป็นค่อนข้างมืดนะครับ อันนี้มาถึงรอบเมืองแล้วครับ ก็จะมี ผมก็สิไปต่อนะครับ ไปต่อที่อำเภอกระนวนนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพราะว่าบ้านผมที่สิไปเนี่ยครับ ก็คือเป็นรอยต่อนะครับ รอยต่อระหว่างจังหวัดครับ ครับ ตอนนี้ก็ฟ้าสางที่กระนวนนะครับ ครับ กลับมาถึงอำเภอกระนวนนะครับ ประมาณตี 5 ครับ ตี 5 นิดๆ นะครับ ก็แจ้งพอดีครับ หลังจากกระนวนน่ะไปต่ออีกประมาณ 8 กิโลนะครับ ก็สิถึงบ้านนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าของบ้านเฮานะครับ มันก็ต่างกับในเมืองนะครับ ในเมืองก็มีแต่ตึก มีแต่สิ่งก่อสร้างนะครับ เฮากลับบ้านมานะครับ ก็ อ๋อ พระอาทิตย์ขึ้นก็มีถนนทางคอนกรีตนะครับ กำลังเจริญ ต่างจังหวัดเฮาก็มีลูกรัง มีหยังไปประปรายไปนะครับ ก็ต่างจากเมืองหลวงนะครับ มีป่ายางนะครับ ป่ายาง ป่าอ้อย ป่ามันนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ โอโซนดีคัก ใช้เวลาเดินทางจากนนทบุรีมาฮอดอำเภอกระนวน สิไปอำเภอห้วยเม็กนะครับ เกือบสรุปแล้วประมาณเกือบ 8 ชั่วโมงนะครับ รวมนอนพักผ่อนอีกชั่วโมงหนึ่ง ระยะทางประมาณ 500 กิโลนิดๆ นะครับ บรรยากาศดีคักเลยครับ บ่มีรถมีลาเลย จากที่เมื่อคืนติดเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงมา เทิงไฟแดงก็หลายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็บรรยากาศก็ถือว่าตอนเช้าก็อากาศดีนะครับ ต้นไม้ต้นไร่ข้างทางบ้านเฮาก็กำลังเขียวนะครับ เล่นน้ำฝนน้ำหยังครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ นกจับอยู่บนเสาไฟนะครับ บรรยากาศดีคักนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นประมาณตอนตี 5 ครึ่งๆ 6 โมงและเช้านะครับ ยี่ผมก็ไปแวะตลาดนะ ตลาดกระนวนออกมานะครับ พระอาทิตย์ขึ้น โอ้ ชาวบ้านประชากร ประชาชนบ้านเฮากำลังออกหาอยู่หากินนะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนากำลังเริ่ม บางคนก็ผายข้าวผายน้ำ บางคนก็ปลูกมันนะครับ เสียหญ้ามัน กรีดยางนะครับ ตามแต่พื้นที่ผู้ใดมีอิหยังให้เฮ็ดให้ทำนะครับ บ่ได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ ต่างบ้านต่างเมือง คือผมนะครับ ก็เฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่ซองนะครับ มื้อนี้ผมก็พาถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ถ่ายการเดินทางมาบ้านนะครับ ก็สำหรับพี่น้องสายแรงงานของเรานะครับ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ พอได้มีเวลาก็กลับบ้านกลับซองบ้านเฮานะครับ กับบรรยากาศก็ดีนะครับ ตอนเช้าบรรยากาศดีคักครับบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ